สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะ เจอกันอีกแล้วเรามาบันทึกสัตว์เล็กน้ำจืดกันนะคะ วันนี้เราจะมาบันทึก ตัวอ่อนแมลงปอเข็มหางโป่งนะคะ ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าหางจะต้องโป่ง เป็นพองๆนะคะ เรามาเริ่มบันทึกกันเลยค่ะ เริ่มจากส่วนหัวนะคะ ส่วนหัวก็ลากวงกลม ขึ้นมาก่อนนะคะ แล้วก็จะมีเส้นกึ่งกลางลำตัวนะคะ จากนั้นนะคะก็ ทำเป็นทรง สี่เหลี่ยมผืนผ้าหรือทรงกระบอกนะคะ ลากขนานลงมาให้เป็น ส่วนความกว้างของลำตัวค่ะ ลักษณะเด่นของเขาคือหาง โป่งโป่งสามหางนะคะ มีหางออกมาสามหาง ทำวงรี ยาวๆ สองข้างนะคะ สำหรับหางที่พองๆ ส่วนตรงปลายก็ให้เป็นแหลมเรียวลงมาเหมือนกับ รากไม้เนี่ยค่ะ รากไม้ที่มาติดอยู่กับวงรีค่ะ จากนั้นเมื่อเราได้ โครงรวมนะคะ เราก็จะใส่รายละเอียด ของแมลงเช่นเดิมนะคะ ก็จะ ขาสามคู่ของแมลง ขาเขาจะสามคู่จะไม่ห่างกันมาก ติดกันมา ได้ขาแล้วนะคะ จากนั้นตัวนี้ก็จะมีลักษณะพิเศษก็คือจะมีเหงือกค่ะ เป็นเหงือกที่เรียงกันเป็น เส้นๆนะคะ ข้างลำตัวเป็นแถว เมื่อเราได้โครงสร้างครบหมดแล้ว ขาสามคู่ ได้หางโป่งๆสามหางนะคะลำตัวหัวก็ถึงขั้นที่เราจะต้องลงสีกันนะคะ ตัวนี้ที่เราพบที่ลำน้ำกกเนี่ยนะคะ ก็ สีเขาจะเป็นใสๆนวลๆนะคะ สีครีมครีมดังนั้นเด็กๆก็จะหยิบกลุ่มสีพวกนี้ขึ้นมากำไว้ในมือนะคะ เลือกสีขึ้นมา ลำดับแรกนะคะ เราก็จะมาตัดเส้น ใช้สีที่เหมือนจริงที่สุดนะคะ ก็คือสีน้ำตาลอมเขียวไม่เข้มมากนัก ก็มาลงเส้นรอบนอกนะคะ กบรอยดินสอที่เราทำไว้ตั้งแต่ทีแรกค่ะ ส่วนที่มีสีเข้มตรงกลางนะคะ ตรงส่วนหน้าอก นะคะ จากหัวลงมาส่วนหน้าอกต่อกับท้อง จะมีสีเข้มกว่าตัวส่วนท้องกับส่วนหางนะคะ เด็กๆก็เอาสีน้ำตาลเข้มก็ได้นะคะ ลงเป็นเงาไว้เบาๆ และที่สำคัญเราจะเห็น เป็นเส้นขาวๆสว่างขึ้นมาที่ลำตัวเขานะคะ อันนี้ก็ขอให้ใช้ ดินสอสีขาว ลงกดๆนะคะ ลงน้ำหนัก แล้วก็ พื้นที่ที่เป็นลูกตานะคะ ดูใกล้ๆแล้วตาเขาเหมือนสามเหลี่ยม เรียวๆเฉียวๆนะคะ แล้วก็ลากพื้นที่สามเหลี่ยมเอาไว้ นะคะ แล้วก็ถมดำอันนี้ ลงสีดำไปให้ทั่วที่ลูกตาสามเหลี่ยม ตามลำตัวก็จะมีขนนะคะ ตามเหงือกเล็กๆเนี่ยค่ะ แล้วก็ใส่เส้นขนเล็กๆไปด้วย เพียงเท่านี้เราก็จะได้ ตัวอ่อนแมงปอเข็มหางโป่ง ที่เราวาดบันทึกของเรานะคะ เรียบร้อยแล้ว เราวาดเสร็จนะคะ เราควรบันทึกรายละเอียดที่เราสนใจหรือว่า สายตาเรามองเห็น ทุกครั้งนะคะ ที่เราได้วาด เราก็ควรบันทึกสิ่งต่างๆเหล่านี้เก็บเอาไว้ในสมุดบันทึกของเราด้วยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ตัวอ่อนแมลงปอเข็มหางโป่ง